สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ Deep Dive ของเราวันนี้นะคะ ราคาทองคำแท่งไทยเพิ่งทำจุดสูงสุดใหม่ไปหยกๆเลย ห้าหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อย บาท เมื่อ ยี่สิบเจ็ด กันยาที่ผ่านมานี่เอง
ครับผม สูงสุดเป็นประวัติการณ์เลยทีเดียว
คำถามสำคัญเลยค่ะที่หลายคนตอนนี้ อืม อยากรู้มาก คือมีโอกาสแค่ไหนคะที่ราคาจะวิ่งไปถึง หกหมื่น บาท ให้ได้เห็นกันแบบภายในสิ้นเดือนกันยานี้เลย
ครับ เป็นคำถามที่น่าสนใจมาก ในการเจาะลึกครั้งนี้เนี่ยเอ่อเราจะมาลองสำรวจบทวิเคราะห์และก็ข้อมูลต่างๆ ที่เรามีกันนะครับ เพื่อประเมินความเป็นไปได้ตรงนี้แหละ
ค่ะ
โดยจะดูทั้งปัจจัยจากเอ่อราคาทองคำตลาดโลกหรือ Spot Gold แล้วก็เรื่องสำคัญคืออัตราแลกเปลี่ยนหรือค่าเงินบาทเทียบกับดอลลาร์สหรัฐนะครับ รวมถึงมุมมองจากพวกผู้เล่นรายใหญ่ ๆ ด้วย
โอเค ลุยกันเลยค่ะ เป้าหมายเราคือกลั่นออกมาให้ชัดๆ เลยว่าอะไรคือปัจจัยชี้ขาดกันแน่ และโอกาสจริง ๆ ที่จะไปถึง หกหมื่น ในเวลาสั้นๆ แค่ไม่กี่วันนี้ มันมันมีมากน้อยแค่ไหน เอาบทสรุปก่อนเลยไหมคะ
ได้เลยครับ ถ้าเอาแบบสรุปเลยนะ จากการวิเคราะห์ทั้งหมดเนี่ย โอกาสที่เราจะได้เห็นราคาทองไทยแตะ หกหมื่น บาท ภายในสิ้นเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนี่ย ต้องบอกว่าเอ่ออยู่ในระดับต่ำถึงปานกลางครับผม
ต่ำถึงปานกลาง อืม แสดงว่าก็ไม่ใช่เรื่องง่าย ๆ เลย อะไรคือความท้าทายหลักๆล่ะคะ
คือมันต้องอาศัยสิ่งที่เรียกว่า perfect storm อะครับ หรือสภาวะที่แบบว่าสมบูรณ์แบบมาก ๆ จริงๆ
Perfect Storm
ใช่ครับ คือราคาทองคำในตลาดโลกหรือ Spot Gold เนี่ย ต้องพุ่งทะลุแนวต้านสำคัญสำคัญอย่าง สามพันเก้าร้อย ดอลลาร์ต่อออนซ์แบบรวดเร็วเลยนะ และพร้อม ๆ กันนั้นอ่ะ เงินบาทก็ต้องอ่อนค่าแรงๆ ทะลุ สามสิบสาม บาทต่อดอลลาร์สหรัฐไปด้วย
โอ้โห ต้องมาพร้อมกันสองอย่างเลย
ครับ พูดง่ายๆคืออุปสรรคระยะสั้นนี่ค่อนข้างสูงเลย เพราะต้องอาศัยทั้งทองโลกแล้วก็ค่าเงินบาท เคลื่อนไหวไปในทิศทางที่ส่งเสริมราคาทองไทย แบบมีนัยยะสำคัญพร้อม ๆ กันในเวลาแค่ไม่กี่วันเอง
แถมเหมือนจะมีปัจจัยกดดันอยู่ด้วยใช่ไหมคะ อย่างเรื่องข้อมูลเศรษฐกิจสหรัฐล่าสุดที่ออกมาดีกว่าคาด
ใช่เลยครับ อันนั้นก็ส่วนหนึ่งตัวเลข จี ดี พี ไตรมาส สอง ที่ออกมาโต สามจุดแปดเปอร์เซ็นต์แล้วก็ดัชนีเอ่อ Core พี ซี อี ที่ สองจุดหกเปอร์เซ็นต์เนี่ย ซึ่งมันแข็งแกร่งกว่าที่คาดการณ์กันไว้
ค่ะ
มันก็เลยเป็นหนุนให้ค่าเงินดอลลาร์สหรัฐแข็งค่าขึ้น ซึ่งตามกลไกปกติแล้วเนี่ย ก็จะไปกดดันราคาทองคำในตลาดโลกอีกทีหนึ่ง
อ๋อเข้าใจกลไกกดดันแล้วค่ะ ทีนี้ขอทวนนิดนึงเรื่องการคำนวณราคาทองไทยเนี่ย มันสัมพันธ์กับ Spot Gold แล้วก็ค่าเงินบาทยังไงนะคะ เผื่อบางท่านอาจจะยังไม่เคลียร์
ครับผม ราคาทองคำแท่งบ้านเราเนี่ยคำนวณคร่าวๆนะครับ ก็มาจากราคา Spot Gold ที่เป็นดอลลาร์ต่อออนซ์คูณกับอัตราแลกเปลี่ยน หรือค่าเงินบาทต่อดอลลาร์ แล้วก็คูณด้วยค่าแปลงหน่วยน้ำหนักกับมาตรฐานทองคำไทย ซึ่งตัวเลขมันจะอยู่ประมาณ ศูนย์จุดสี่เจ็ดสาม ครับ
อ๋อ โอเคค่ะ ซึ่งพอเรามาดูตารางจำลองสถานการณ์หรือ scenario analysis ในข้อมูลที่เรามีเนี่ย ก็ยิ่งชัดเลยนะคะว่า ถ้า Spot Gold สมมติว่ายืนนิ่ง ๆ แถวๆ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบแปด ดอลลาร์เนี่ย
ครับ
เงินบาทต้องอ่อนไปถึง สามสิบสามจุดเจ็ดแปด บาทต่อดอลลาร์เลยนะ อ่อนค่าลงเกือบ สี่จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว
ใช่ครับ เยอะมาก หรือถ้ามองกลับกัน ถ้าเงินบาทคงที่แถวแถว สามสิบสองจุดสองห้า บาทต่อดอลลาร์ ราคา spot gold เนี่ยต้องพุ่งไปถึง สามพันเก้าร้อยห้าสิบ ดอลลาร์เลยนะครับ
โห สามพันเก้าร้อยห้าสิบ ดอลลาร์
ครับ หรือเพิ่มขึ้นราวๆ สี่จุดห้าห้าเปอร์เซ็นต์เลย คือไม่ว่าจะทางไหนเนี่ย มันต้องการแรงขับเคลื่อนที่แบบแรงมากๆจริง ๆ ในเวลาสั้นๆ แค่นี้
ค่ะ แล้วในระยะสั้นมาก ๆ ไม่กี่วันนี้ มีปัจจัยอะไรที่อาจจะมาเป็นตัวเร่ง หรืออาจจะมาเบรกราคาได้บ้างไหมคะ
มีครับ มีสัญญาณที่เอ่อค่อนข้างน่าสนใจแล้วก็ดูขัดแย้งกันนิด ๆ อยู่เหมือนกัน
ยังไงคะ
คือด้านหนึ่งเนี่ย เราเห็นการที่กองทุน เอส พี ดี อาร์ Gold Trust หรือ จี แอล ดี ซึ่งเป็นกองทุน อี ที เอฟ ทองคำที่ใหญ่ที่สุดในโลกเลยนะ
ค่ะ กองทุนดังเลย
ครับ มีการขายทองคำออกมาสุทธิประมาณสัก สี่จุดสองเก้า ตัน ในช่วงกลางเดือนกันยาที่ผ่านมา ซึ่งมันสวนทางกับราคาที่ปรับตัวขึ้นมา
อ้าว ขายสวนราคาขึ้นเหรอคะ ประเด็นนี้น่าคิด มันบอกอะไรเราได้บ้างคะ เนี่ย
ครับ มันก็อาจจะสะท้อนได้ว่านักลงทุนสถาบันฝั่งตะวันตกบางส่วนเนี่ย เขายังคงมีพฤติกรรมที่เรียกว่า sell the rally อะครับ
Sell the rally ขายเมื่อราคาดีดตัว
ใช่ครับ คือขายทำกำไรเมื่อราคามันปรับขึ้นมา อันนี้ก็ถือเป็นความเสี่ยงอย่างหนึ่งนะ ถ้าหากราคาขยับเข้าใกล้ๆ สี่พัน ดอลลาร์ต่อออนซ์เนี่ย ก็อาจจะมีแรงขายทำกำไรแบบนี้ออกมาเพิ่มอีกได้
อืม ก็เป็นความเสี่ยงระยะสั้นที่ต้องจับตา แต่แต่ก็ยังมีไพ่ใบสำคัญที่อาจจะพลิกมาเป็นตัวเร่งได้เหมือนกันใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ แล้วก็อาจจะเป็นตัวเร่งที่สำคัญที่สุดเลยก็ได้ในช่วงไม่กี่วันนี้
คือเรื่องอะไรคะ
คือความเสี่ยงเรื่อง government shutdown ในสหรัฐนะครับ ซึ่งมันมีเส้นตายวันที่ สามสิบ กันยายนนี้แล้ว
อ๋อ เส้นตายใกล้เข้ามาแล้ว
ครับ ถ้าหากมันเกิดขึ้นจริง ๆ เนี่ย ตลาดมักจะตอบสนองด้วยสิ่งที่เรียกว่า แรงซื้อสินทรัพย์ปลอดภัยหรือ safe haven buying
ค่ะ
คือนักลงทุนจะหันไปซื้อสินทรัพย์ที่เชื่อว่ามั่นคง ปลอดภัย ในช่วงที่ตลาดผันผวน ซึ่งทองคำก็เป็นหนึ่งในนั้น อันนี้แหละครับ อาจจะเป็นตัวผลักดันให้ Spot Gold เนี่ยทะลุแนวต้านสำคัญสำคัญอย่าง สามพันแปดร้อยสิบ ดอลลาร์ หรือ สามพันเก้าร้อย ดอลลาร์ได้ทันเวลาพอดี
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ นั่นคือภาพระยะสั้นมาก ๆ ที่ค่อนข้างจะต้องลุ้นกันวันต่อวันเลย แล้วถ้ามองยาวออกไปหน่อยล่ะคะ เช่นไตรมาสสี่ปีนี้ หรือมองไปถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เลย โอกาสเห็น หกหมื่น บาทจะดูสดใสขึ้นไหมคะ
สดใสขึ้นมากครับ ถ้ามองระยะกลางถึงยาวเนี่ย แนวโน้มดูแข็งแกร่งกว่าตอนนี้พอสมควรเลยครับ มาจากปัจจัยเชิงโครงสร้างพื้นฐานเป็นหลัก
มีปัจจัยอะไรเด่นๆบ้างคะที่ช่วยหนุนในระยะกลางยาว
ปัจจัยหลักๆ เลยก็คือธนาคารกลางทั่วโลกครับ ยังคงเดินหน้าลดการถือครองเงินดอลลาร์สหรัฐ และก็เข้าซื้อทองคำเก็บเป็นทุนสำรองอย่างต่อเนื่องเลย อย่างไตรมาสแรกปีนี้เนี่ยก็ซื้อไปตั้ง สองร้อยสี่สิบสี่ ตัน
โห เยอะมาก
ครับ การซื้อต่อเนื่องแบบนี้มันช่วยสร้างเหมือนเป็นแนวรับของราคา หรือ price floor ที่ค่อนข้างแข็งแกร่งให้กับทองคำครับ
แล้วมุมมองของสถาบันการเงินใหญ่ๆล่ะคะ สอดคล้องกันไหม
สอดคล้องกันครับ อย่าง เจ พี Morgan เนี่ยเขาก็มองว่าทองคำกำลังอยู่ในภาวะตลาดกระทิงเชิงโครงสร้าง หรือ structural bull market
ตลาดกระทิงเชิงโครงสร้าง
ใช่ครับ คือมีแนวโน้มขาขึ้นในระยะยาวจากปัจจัยพื้นฐานจริง ๆ เขาคาดการณ์ราคาเฉลี่ย คิว โฟร์ ปีนี้ไว้ที่ สามพันหกร้อยเจ็ดสิบห้า ดอลลาร์ แต่จริง ๆ ตอนนี้ราคา Spot Gold ก็วิ่งไปแถว สามพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบแปด ดอลลาร์แล้ว สูงกว่าคาดการณ์เขาไปแล้วด้วยซ้ำ
ค่ะ
แล้วก็มีเป้าหมาย สี่พัน ดอลลาร์ภายในกลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ซึ่งเอ่อบางทีอาจจะมาถึงเร็วกว่านั้นก็ได้นะครับ ถ้าปัจจัยมันเอื้อมาก ๆ
นอกจากนี้เหมือนจะมีเรื่องอุปสงค์ตามฤดูกาลเข้ามาเกี่ยวด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ อันนี้ก็เป็นอีกปัจจัย โดยเฉพาะช่วงปลายปีจะมีเทศกาลดิวาลีในอินเดีย และก็ความต้องการโดยรวมจากฝั่งเอเชียแปซิฟิกหรือ เอ พี เอ ซี เนี่ย มักจะเข้ามาช่วยหนุนราคาในช่วงไตรมาส สี่ เป็นประจำอยู่แล้ว
เข้าใจเลยค่ะ ทีนี้สำหรับนักลงทุนที่อาจจะถือทองคำอยู่แล้ว โดยเฉพาะถ้ามีต้นทุนต่ำหน่อยอย่างเช่นแถวๆห้าหมื่น บาท ตอนนี้ก็น่าจะกำไรเกือบ สิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วนะคะ มีคำแนะนำอะไรจากข้อมูลบ้างไหมคะ ในภาวะที่ระยะสั้นมันก็ยังดูมีความเสี่ยงอยู่แบบนี้
กับข้อมูลก็แนะนำไว้น่าสนใจครับว่าด้วยความเสี่ยงระยะสั้นที่เราคุยกันไป โดยเฉพาะจากแรงขายทำกำไรที่อาจจะเกิดขึ้นจากฝั่งตะวันตกเนี่ย ผู้ที่มีกำไรอยู่แล้วอาจจะพิจารณาทยอยแบ่งขายทำกำไรออกมาบางส่วน
ทยอยแบ่งขาย
ครับ เช่นอาจจะสัก ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ในโซนราคาปัจจุบันแถวๆ ห้าหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อย ห้าหมื่นแปดพัน บาทเนี่ย เพื่อเป็นการลดความเสี่ยงแล้วก็เหมือนกับล็อกกำไรไว้บ้างส่วนหนึ่งก่อน เผื่อมีการปรับฐานระยะสั้นเกิดขึ้นจริง ๆ
อืม ก็เป็นการบริหารความเสี่ยงที่ดีเลยค่ะ สรุปกันอีกทีนะคะ คือโอกาสแตะหมื่นบาทก่อนสิ้นเดือนกันยายนนี้เลยเนี่ยมีจำกัดจริง ๆ ต้องอาศัยตัวเร่งพิเศษมาก ๆ อย่างเรื่อง ยู เอส government shutdown ที่ว่า
ถูกต้องครับ สั้นๆ นี้ต้องลุ้นตัวเร่ง แต่ถ้ามองภาพรวมยาวออกไปหน่อย ไตรมาส สี่ ปีหน้า แนวโน้มยังคงดูดีครับ จากปัจจัยพื้นฐานที่ค่อนข้างแข็งแกร่ง
ค่ะ ทีนี้ก่อนจะจบการเจาะลึกของเราวันนี้ มีประเด็นน่าคิดทิ้งท้ายไว้นิดหนึ่งค่ะ การที่ข้อมูลมันชี้ว่านักลงทุนสถาบันฝั่งตะวันตกบางส่วน อาจจะมองจังหวะขายทำกำไรเมื่อราคาขึ้น แต่ในขณะเดียวกัน ธนาคารกลางทั่วโลกกับผู้ซื้อฝั่งเอเชีย กลับมองเป็นการซื้อสะสมเชิงโครงสร้างอย่างต่อเนื่อง
ครับผม
อันนี้น่าสนใจนะคะ
น่าสนใจมากครับ มันกำลังสะท้อนมุมมองที่แตกต่างกันอย่างชัดเจนเลยเกี่ยวกับคุณค่าที่แท้จริง แล้วก็บทบาทของทองคำในระยะยาวเนี่ยว่าจะเป็นอย่างไร ระหว่างผู้เล่นรายใหญ่ของโลกกลุ่มต่างๆนะครับ ก็นับเป็นคำถามที่น่าติดตาม แล้วก็จะชวนให้ขบคิดกันต่อจริง ๆ ครับผม